สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนเพชรทรงพุ่ม ประดับด้วยเพชรเกสรตรงกลาง หนึ่ง เม็ด ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัต เพชรเกสรโดยรอบ สิบ เม็ด ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต เพชรเกสรโดยรอบอีก สิบ เม็ด หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต เพชรรวม สองจุดสองแปด กะรัต ตัวเรือนทองคำ แปด เค ถึง เก้า เค น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดสี่ กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสองจุดห้า ราคา สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ เป็นแหวนเพชรแท้เพชรธรรมชาติทรงพุ่มสวยๆครับ ชิ้นงานนี้แจ้งก่อนนะครับว่าไม่ใช่งานเก่าไม่ใช่งานโบราณนะครับ แต่ว่าทำเป็นสไตล์ทรงพุ่มแบบงานโบราณสวยงามครับ เพชรที่นำมาประดับให้มาเยอะมากครับ เพชรรวมถึง สองจุดสองแปด กะรัต เม็ดกลางสุดจะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดครับ เม็ดนี้ สิบแปด ตัง โดยรอบชั้นในอีก สิบ เม็ด เฉลี่ยเม็ดละ หก ตัง ชั้นนอกสุด สิบ เม็ด เม็ดละ สิบห้า ตัง เพชรรวมถึง สองจุดสองแปด กะรัตครับ ภายในทำสไตล์โบราณหมดทุกอย่างครับ ชิ้นนี้ให้ใบเซอร์เพชรไปด้วยครับ ยืนยันว่าที่ร้านขายเพชรแท้ครับ Natural Diamond ครับ สีเป็นสีธรรมชาติ น้ำหนักขนาดหน้าเพชร ที่สำคัญคือความสะอาดครับ วงนี้เพชรสะอาดมากครับ วี เอส ถึง วี วี เอส นะครับ ถือว่าเป็นเพชรที่สะอาดประกายไฟสวยแน่นอนครับ ให้เทียบชิ้นงานกับขนาดสิบนะครับ ชิ้นงานนี้เป็นงานใหม่ไม่ได้งานเก่างานโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเรือนจะแข็งแรงแน่นอนครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นงานเก่างานโบราณตัวเรือน สิบแปด เค คือทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือโลหะอื่นครับ เช่น เงินทองแดงหรือว่าพวกซินสังกะสีนะครับ เวลาตัวเรือนงานเก่างานโบราณ อายุชิ้นงานเยอะนะครับ โลหะสัมผัสกับอากาศ ผ่านอากาศร้อนอากาศหนาว อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงตลอด ทำให้ตัวเรือนงานโบราณจะเปราะมากกว่างานใหม่ครับ เวลางานเก่างานโบราณชนขอบโต๊ะแรงๆ ตัวเรือนอาจจะหักได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่างานเก่างานโบราณไม่ดีนะครับ ที่ร้านขายหลายชิ้นมากครับ งานโบราณ เพราะว่างานโบราณมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน มีคุณค่าเยอะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติ และงานตัวเรือนทองคำครับ ใช้งานหมดแล้วสามารถนำมาขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบตัวเรือนไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ วงนี้เพชรสวยครับ น้ำขาวทุกเม็ดประกายไฟชัดเจนครับ ถ้ามองเข้าไปในเพชรเห็นสีเหลืองเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเพชรได้รับแสงสะท้อนจากตัวเรือน วงนี้สะท้อนเยอะหน่อยครับ เพราะว่าตัวเรือนจะเป็นทรงพุ่มแล้วก็เป็น yellow gold ครับ วงนี้หากพี่ๆคนไหนยังไม่พร้อมสามารถมัดจำติดจองไว้ก่อนได้ครับ มัดจำเล็กน้อยจ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ เพิ่มไซส์แหวนประเมินราคาทำตามจริงนะครับ สามารถนำรับไปที่ เจ เจ มอ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ